ครับ วันนี้นะครับนะผมสิมารับน้องๆนะครับมารับน้องเป็ดนะครับนะ มารับแล้วนะครับวันนี้ครับ หยุดก่อนหยุดก่อนเด็กๆหยุดก่อน ที่มารับน้องเป็ดนะครับอันนี้ผมต้องปิดประตูไว้ก่อนนะครับ นะครับนะ เมื่อไหร่มารับพวกนี้นะครับพวกนี้ใหญ่แล้วครับ
แต่ไม่แง่แง่ไล่เท่านั้นบ้างมันมาก
โอเค
นี่ไม่มันบอก
ครับ มารับน้องเป็ดนี่ไงมารับเด็กๆพวกนี้นะครับไปไปดูไป ไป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  นี่นะครับนะ ไปไปไปดูไป ไปเร็วๆไปเร็วๆไปอยู่บ้านกับป้าป๋าไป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 
เปิดเปิดออกรถกระเบื้อง
ไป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  ไปไปไปลูกไป งอแงนะครับนะ อ่าไปไปไป ไปอยู่บ้านใหม่กัน เบิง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  ไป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  นี่นะครับนะ <laughs> ไปไปไป นะเดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับ โอเคนะครับนะ เรียบร้อยนะครับ รับน้องๆเขาใส่ในกล่อง กล่องล่างนะครับนะคุณครับกำลังเย็บนะครับนะ ส่วนอันนี้ อันนี้รุ่น รุ่นก้อนหนานี่มามาลุง
สองเดือนที่
เออสองสองเดือน อันนี้คือรุ่นสองเดือนนะครับนะ นี่เลยเก็บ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 พันยังก่อนนี่คุณลุง
บาบาลี
ฮะ
บาบาลี
พันบาบารี่นะครับนะ